การ์ด pool ห้าใบใหม่ Gladiator เป็นการ์ดสาม Energy พลัง เจ็ด หน่วย ที่มาพร้อมกับความสามารถเปิดตัว Gladiator จะนำการ์ดจาก deck ฝั่งตรงข้าม หนึ่ง ใบลงมาในสนามของฝั่งตรงข้ามในพื้นที่ที่ Gladiator ลง แล้วหลังจากนั้นการ์ดที่ถูกดึงออกมาจาก deck เนี่ย ถ้ามีพลังต่ำกว่า Gladiator Gladiator ก็จะทำลายการ์ดใบนั้นทิ้งครับ ซึ่งถ้าจะให้รีวิวแบบจริงๆ มันก็ไม่ใช่ความสามารถที่เก่งอะไรสักเท่าไหร่ มันมีโอกาสสูงมากๆที่การ์ดที่เราดึงออกมาจาก deck ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะสร้างประโยชน์ให้กับฝั่งตรงข้ามมากกว่าฝั่งเรา เพราะฉะนั้นถ้าใครกำลังสงสัยว่าควรจะซื้อ Gladiator ควรจะเปิด Gladiator ดีไหม ผมก็คงต้องตอบว่าไม่ครับ แต่ว่าสำหรับใครที่อยากเล่น Gladiator เนี่ยมันก็มีหลายๆ deck นะที่ Gladiator เข้าไปอยู่แล้วมัน make sense มันเล่นได้ ซึ่ง deck ที่ผมจะเอามาแนะนำในวันนี้ก็คือ deck Junk ผสม Gladiator นั่นเองนะ ซึ่งเมื่อ combo ของ deck มันติดแล้วเนี่ยภาพก็จะเป็นประมาณนี้ แน่นๆทำลายซาบูจิ้วโอเค ลาก่อน Gladiator จัดเด้ดึงมาน้องๆ เรียบร้อย เรียบร้อยแพ้แล้ว เดี๋ยวโอ้ยสิ้นหวัง สิ้นหวังชิบหายเลย สิ้นหวังชิบหายเลย ก็เดี๋ยวไปดูต่อกันในช่วงแนะนำ deck ได้นะครับ ว่า deck มันเล่นยังไงแล้ว Gladiator มันทำอะไรใน deck นี้บ้าง ไปดูหน้าตาของ deck กันเลย และนี่คือหน้าตาของ deck Junk Gladiator ครับ วิธีการเอาชนะหลักของ deck Junk ก็คือการโยนของโยนขยะต่างๆไว้ให้ฝั่งตรงข้ามนะ เราจะมีการ์ดอย่าง Viper ไว้ส่งของต่างๆ ที่เราไม่ต้องการไว้ให้ฝั่งตรงข้าม ส่ง The Hood ไปให้ฝั่งตรงข้าม ส่ง Black Widow ไปให้ฝั่งตรงข้าม ส่งหินของ Debris ไปให้ฝั่งตรงข้ามอะไรประมาณนี้ แล้วเราก็จะมีการ์ดอย่าง Green Goblin บินไปอุดพื้นที่ฝั่งตรงข้าม มีการ์ดอย่าง Titania กระโดดไปอุดพื้นที่ฝั่งตรงข้ามได้ เราจะมีการ์ดอย่าง Doc Ock เอาไว้ดึงการ์ดออกมาจากมือฝั่งตรงข้ามอุดพื้นที่นั้น ซึ่งตัว Doc Ock เนี่ยเราสามารถเอามา combo กับการ์ดอย่าง Ghost Spider ได้ด้วยนะ สมมุติว่าเราดึงเลนเลนหนึ่งไว้แล้ว Doc Ock มันสู้เลนนั้นไม่ได้พลังสูงมากเกินไป เราก็สามารถใช้ Ghost Spider ดึง Doc Ock จากเลนนั้นมาสู้ในเลนอื่นได้ครับ เราจะมีการ์ดอย่าง Spider Woman ก็เป็นอีกหนึ่งการ์ดปิดเกมของเราไว้ลดพลังเลนของฝั่งตรงข้ามที่การ์ดเต็มแล้วเราจะมีการ์ดอย่างชางฉีก็เอาไว้เตะ win con ตัวใหญ่ของฝั่งตรงข้าม เตะการ์ดที่ Doc Ock ดึงลงมาก็ได้ แล้วก็ใบสุดท้ายใน deck พรี Gladiator ก็เป็นการ์ดสาม Energy ที่มีพลังสูงมากๆ ถ้าดึงการ์ดจาก deck ของฝั่งตรงข้ามมาแล้วทำลายได้เนี่ย ก็จะถือว่าเป็นการ์ดที่ stat คุ้มเลย แต่ว่าในกรณีที่ดึงมาแล้ว Gladiator ทำลายไม่ได้ มันก็จะทำหน้าที่เป็นการ์ดอุดฝั่งตรงข้ามแทนเหมือนกับแพ็กเกจใบอื่นๆใน deck ของเราครับ ก็เป็นอีก deck หนึ่งที่เล่นสนุกอยู่แล้วเวลา combo ติดเนี่ยมันก็รู้สึกค่อนข้างฟิน เพราะว่าเราได้อุดพื้นที่เล่นฝั่งตรงข้าม เดี๋ยวต่อไปจะเป็นแนะนำการ์ดที่สามารถทดแทนใน deck นี้ได้นะ ถ้าใบไหนมันทดแทนได้ ผมก็จะพูดถึง ถ้าใบไหนไม่ได้พูดถึงเนี่ยก็ให้คิดไปเลยว่ามันเป็นของสำคัญที่ที่ควรจะต้องมีเพื่อเล่น deck นี้ครับ ถ้าใครไม่มี Ghost Spider ไม่มี Titania ก็ไปใส่การ์ดหนึ่ง Energy เก่งๆใบอื่นเข้ามาแทนได้นะ ใส่การ์ดอย่าง Iceman เข้ามาก็ได้ ใส่การ์ดอย่าง Nebula เข้ามาก็ได้เหมือนกันครับ ถ้าใครไม่มี Black Widow ก็ไปใส่สอง Energy เก่งๆใบอื่นนะ ใส่ Scorpion มาก็ได้ ใส่ Jeff มาก็ได้ หรือว่าถ้าใครอยากได้ combo ปิดเกมเพิ่มเนี่ยไปใส่การ์ดอย่าง Hazmat มาคู่กับ Luke Cage ก็ได้นะ ก็จะเพิ่มวิธีปิดเกมให้กับ deck ของเรา ถ้าใครไม่มี Gladiator ไม่มี Doc Ock ก็ไปใส่การ์ด สี่ จี ห้า จี เก่งๆใบอื่นที่ใส่ใน deck Junk เข้ามาได้ครับ ใส่การ์ดอย่าง Hobgoblin เข้ามาก็ได้ หรือว่าจะไปใส่การ์ดอย่าง Sentry มาทำ combo เพิ่มก็ได้เหมือนกันนะ ก็ลองปรับกันได้ตามคอลเลคชันที่คุณมีนะครับ ถ้ามีคำถามอะไรเกี่ยวกับตัว deck ก็คอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างเดี๋ยวผมจะไปตามตอบทั้งหมด แล้วก็ถ้าใครชื่นชอบคอนเทนต์ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วย แล้วก็ก่อนที่ไปดูไฮไลท์ gameplay กันวันนี้ ผมก็ขอแนะนำร้านเติมเกมออนไลน์และเกมมือถือ ราคาถูก
เติมที่ฮันช็อปเลย ถูกกว่าชัวร์ เติมที่ฮันช็อปเด้ เติมไวด้วย เติมที่ฮันช็อปเลย ทักไลน์เลย เติมที่ฮันช็อปเลย Let's go to her shop. Let's go to her shop. Let's go to her shop. ไม่ว่าจะ Marvel Snap Free Fire Valo อาร์ โอ
ออฟตัดรุ่นใหม่ออฟตัดรุ่นใหม่รุ่นนี้สปิดไฟ ถอดปากอบได้
ไม่ใช่น็อต ไม่ใช่น็อต
ขาแว่นบางเบา
ทับไม่หัก ตกไม่แตก
ใส่ โอ ซี ซี วาย ลดร้อยหนึ่งใส่ โอ ซี ซี วาย ลดร้อยหนึ่งรุ่นใหม่นี้ฮา Exalted Stainless Steel
เป็นไปได้หรือไม่ มาและมาถึงก็ได้โชว์เลย นี่ไงพื้นที่ที่เหมาะกับ Gladiator ทุกคน เราก็ลงไปเลยไม่ต้องใช้ความสามารถเป็นสามจี้พลังเจ็ดโคตรเก่ง เก่งละเกมนี้ เก่งละ เก่งละครับ หยอกหยอก หยอกหยอกโอ้โหคือจะเล่นมันทั้งทีก็ต้องเล่นตรงที่ความสามารถมันทำงานได้อยู่แล้ว เราเจอกับ deck โลกิไง เราเจอกับ deck โลกิมีหลายตัวมากที่เราทำลายได้ แต่เกมนี้กูจะทำลายหินนะเด็ เกมนี้ผมจะทำลายหินซะแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ลองดูหน่อยผมผมเลือกเล่นตรงกลางนะ เพราะว่าถ้าดึงตัวใหญ่มากลาง เราเราก็จะสามารถอุดกลางเขาได้ลองดูเผื่อได้อุด โอเค ว้าว สุดยอดเลย สุดยอดเลยครับ แบก เชี่ยโคตรแบก so crazy อะไรไม่รู้ อะไรไม่รู้ผมขออุด ขออุดได้ปะล่ะ ขอดึงมันก็แรงอยู่ก็สามจี้พลังเจ็ดสามจี้พลังเจ็ด contest ตรงกลางก็แรงๆอยู่ใช่ปะล่ะหมาเขาโดดไม่ได้หมาโดดได้เขาเล่นการเปิดตัวซ้ายหมาก็โดดอยู่ดีครับ โอ้โหคาเนตกินอีก อิ่มท้องซะแล้ว Gladiator ซ้ายนี่ไงฝั่งตรงข้ามแม่งใช้ Gladiator เป็นประโยชน์กว่ากูอีก อืม อย่าดึงช้างฉี่นะ โนเกิด ยากจัง How how we win ผมว่าผมว่าเกมนี้เราไม่ไหวนะ เกมนี้เราไม่ไหว ที่เล่นเขามีมากมายเหลือเกิน เอาใหม่เอาใหม่เกมแรกเขินกล้องเกมแรกยังเขินอยู่ยังไม่พร้อมแบก เก่งเก่งอยู่ไหมก็เก่งครับเล่นกับอะไรได้บ้างก็เล่นกับ deck ของมันเองครับ deck โลกิ มันคือหัวใจสำคัญหลักของ deck คนอ่านน่ารักคนอ่านน่ารัก แอสเกิดมาละ มาแล้วครับท่านผู้ชม snap เลยไง snap เลย insert dominant snap แบบมั่นใจ พี่พร้อม เจอได้ทำลายว่ะ ดึงดึงเนามาดิดึงเนามา ดึงเนามาผมต่อยเนา ต่อยเนาโชว์อ่ะต่อยเนาโชว์อย่างงี้ดีกว่ามาเลยจับเลยจับมาเลยจับ ต่อยฮักบัสเตอร์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เพื่อนเพื่อนเดี๋ยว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 ก่อน กูว่าไม่ใช่นะเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวนะไอ้เหี้ยก่อนอื่นเลยไอ้สัตว์ เหี้ยอะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ยนี่คืออะไร โอ้ยเหี้ยไป buff เดดพูลให้เขาซะแล้วนี่ Gladiator นี่เป็นการ์ดตลกเหรอครับ รู้สึกแปลกๆว่ะ รู้สึกแปลกๆว่ะ That's pretty big That's pretty big Oh my god Oh my god ไหวไหมไหวไหมไปไปดูก่อนไปดูก่อนเผื่อจะไหวไปดูก่อนครับเผื่อจะไหวเราดึงขวามาให้ตัวใหญ่อยู่ขวาทั้งหมดให้ตัวใหญ่อยู่ขวาหมด ไม่ได้อีก ขวาเขาแน่นยังไง โอเคโอเคโอเคได้อยู่ปะ ได้อยู่ปะเราเราดึงหมดอะผมดึงดึงไม่หมดนี่หว่าดึงได้สามใบ วาวารีน now and Deadpool holy shit uh, that's pretty big ใบสุดท้ายคืออะไรอ่ะ โอ้ยสิ้นหวังสิ้นหวังชิบหายเลยสิ้นหวังชิบหายเลยได้ได้อยู่ปะได้อยู่ปะ ผมทำงี้ได้ ดึงนี่มาแล้วผมก็เล่นนี่แล้วผมก็ต่อยกลางได้อยู่ปะ อานิมมาเลย อาหน่วยอะเลย ถ้าอาหน่วยเราไม่ไหวนะ ถ้าอาหน่วยเราต้องเตะซ้าย เขาไปหลบกันซะแล้ว Gladiator มึง รอบรอบหน้ามึงต้องทำดีขึ้นแล้วนะ รอบหน้ามึงต้องทำดีขึ้นแล้วนะคนเรามันแย่ไปตลอดไม่ได้นะเว้ย เกลน อาสมเวท ยังไม่รีบ โอ้ไปซะแล้วเดบี ไปซะแล้วเดบี ปานี้นามโอเคชีวิตเล่นยังไงนะเกมนี้เล่นอย่างนี้ เอาไปจะฮึบ ได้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 เราทำได้ เราทำได้เราทำได้ นี่ไง นี่ไง it's okay it's alright it's okay it's alright เอาไปเลยผมผมให้ ให้หมู กลัวไม่มีเพื่อนไง กลัวน้องแฮมไม่มีเพื่อน ส่งหมูไปอยู่เป็นเพื่อนผม snap แล้วดึงไง snap แล้วดึงแบบปีศาจเขาอาจจะเป็นเซรามิราเคิลอะไรเงี้ยเขาอาจจะมีกราฟเปลี่ยนขวาซึ่งถ้าเขามีผมก็จะดึงมาตรงนี้เลยผมจะไม่รอให้เขาได้เซอร์ไพรส์ผมใน turn สุดท้ายดึงแบบดูและดัน เขาลงว่ะ ลูเคช และฮิตมังกี้นี่ไงมีของเปลี่ยนนะดิ เซตอย่างนี้มีของเปลี่ยนนะผมไม่สนนะ นี่ไงทำมาเป็นซ่อน มาเป็นซ่อนใช่ปะล่ะ โอเคแล้วชีวิตชีวิตเราเป็นยังไงนะ ชีวิตเราเป็นยังไงนะเราชนะเขายังไงท่านผู้ชม ไหวปะไหวปะเพลงนี้ไหวปะ stat ผมมีเท่าไหร่อะ stat ผมจะเยอะกว่าเขาไหมให้การคิดเลขเป็นหน้าที่ของคนอื่นที่ไม่ใช่ผม เรียบร้อยยิงกูแล้วหนึ่งที สิบ ตรงนี้ถ้าไม่โดนยิง แม็กซิมัสดูดีกว่ากลาไหมถ้าเทียบเทียบกันก็ ถ้าเอาไปเล่นใน deck แบบ deck ห้ามเปิดตัว deck zero deck เอ่อ เซิร์ฟเฟอร์อะไรเงี้ยแม็กซิมัสก็ดูดีกว่า Gladiator มันก็น่าจะเหมาะใน ใน deck ทำลายอะไรอย่างงี้ ดู ranking ที่ไหนก็เข้าเว็บอะครับ เข้าเว็บของ Snap อะดูได้ มี leaderboard ให้ดู แน่นๆ ทำลายซาบู จิ้ว ผมผมจะให้คะแนน ผมจะให้คะแนน Gladiator เพิ่มทุกคน เหตุผลคือมันมันจิ้วอ่ะ มันจิ้ว แล้วมันมันรู้สึกดีอ่ะทุกคน ผมขออนุญาตให้ให้คะแนนพี่ Gladiator เพิ่มนะครับ มันมันจิ้วอ่ะ จิ้ว you know you know มันจิ้วอ่ะ แต่ว่าเขา Dark Hawk ก็เลย ผมควรเล่นงี้ไหมเนี่ย อันนี้เลนเลนขวาเขาจะอุดใช่ปะ หรือว่าเราอย่างนี้ไปเลย โอเค ลาก่อน ลาก่อน เอาแต่กลับมาอยู่ดี เกือบสลบ แต่กลับมาได้ เกือบสลบแต่กลับมาได้ครับน้องๆ <laughs> เออ แล้วเราเราชนะยังไงวะ เราก็ชนะไม่ได้อยู่ดีปะเราชนะไม่ได้เนาะ ชนะไม่ได้เนาะ ไก่ต้องปู จะต้องขออนุญาตปรับรีวิว Gladiator เท่ากับ จิ้ว โอเค เฮ้ย ทำไม edit command ไม่ได้วะ อ๋อ พิมพ์พิมพ์ edit command ผิด พิมพ์ผิด พิมพ์ผิด นะครับใส่ รอนายทุนทำเด็กรวมการ์ดซึม Ghost Spider ไปเล่นยังไง ก็ไว้ดึง Doc Ock อะครับ ไว้ดึง Doc Ock ออกจากเลนที่เราไม่อยากสู้ ฝั่งนู้นเฮล่าดิ ไปซ้ายเข้าซ้าย สวย ซ้ายเราชนะแล้ว <laughs> Nice อ๋อยังนี่หว่าซ้ายยังไม่ชนะ เฮลา
ฉันคือ Iron Man
แย่ละท่านผู้ชม แย่ละไอ้เชี่ยชนะไม่ได้ ชนะไม่ได้ชนะไม่ได้เราไม่มีหนึ่งจี้เล่นน่ะงั้นเราชางฉีบวกตึ๊ดชนะซ้ายเชี่ยหมักนีโต้มันดึงเลย ไก่ปู Gladiator ให้ฟอร์ดบัฟได้ไหมก็ได้ครับ ไม่ลงจริงจังเหรอจริงจังจริงจังจอมแก่น ตอนนี้จริงจังอยู่ถ้าแบบอีกห้าชั่วโมงยังไม่ขึ้นเงี้ยมาถามใหม่อาจอาจจะไม่จริงจังแล้ว เฮล่า Gladiator จัดเด้จัดดิน้องโชว์ให้เขารู้แรงพันมีโอกาสเจอไหมมีครับ โชว์ให้รู้ Gladiator ดึงมาน้องๆเรียบร้อย เรียบร้อยแพ้แล้ว แพ้แล้วเช็ด ได้อยู่ไหมวะ ได้อยู่ โอ้โหทำไมต้องทิ้ง Ghost Spider ด้วย เลด อุ๊ย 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 ท่านผู้ชม <laughs> อุ๊ย Nice เนี่ยถ้าถ้ามันอยู่ในเด็กจังอ่ะคือลากมาถึงแม้ว่ามันจะต่อยไม่ได้ มันก็จะทำหน้าที่เหมือนการ์ดอุดแทน เหมือนด็อกออกดึงมาอุดอะไรเงี้ย ก็ก็ถือว่ามีข้อดีในเด็กนี้มีข้อดี Nice แต่มันสามแล้ว เว็บนี้แตกง่ายไหมอ่ะไม่ไม่ใช่เว็บพนันนะครับไม่ใช่เว็บพนัน ทุกทุกวันนี้ผมเล่น Snap ในโทรศัพท์อ่ะผมชอบนึกถึงคำที่คนในกลุ่มโพสต์ไว้ใครอยู่ในเกมเอ้ยใครอยู่ในกลุ่ม Marvel Snap Thailand บ้างมีคนมาโพสต์แนวนี้หลายรอบมากเลยว่าเวลาเล่น Snap ในมือถือแล้วคนอื่นหาว่าปั่นสล็อตมันเหมือนตรงไหนวะเหมือนสล็อตตรงไหนครับ Marvel Snap แปดแปดแปด จะไปปั่นสล็อตซะแล้วทุกคนทักว่าปั่นสล็อตเจอกี่คนก็โดนทุกคนปั่นสล็อตมันจะกลายเป็น Marvel Snap แปดแปดแปด ไปซะแล้ว อารมณ์แบบ yes แตกแปดสวัสดีคุณเอกด้วยครับเพื่อนผมก็ทักปั่นสล็อตเหรอลำบากใจที่จะตอบไม่ใช่สล็อตก็ตอบไปเลยว่าใช่แล้วก็ชวนเพื่อนมาเล่นด้วยนะครับสล็อตมีแตกแปดมีแตกแปดเสียแปด